ธิบดีกรมการจัดหางานบอกเลยนะครับว่าไม่มีข้อยกเว้นใครที่เจอสถานประกอบการที่ให้แรงงานต่างด้าวอยู่ หรือพบแรงงานต่างด้าวที่มาทำผิดกฎหมาย หรือเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายนะฮะสามารถแจ้งได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง อันนี้เป็นเบอร์ของทางด้านกระทรวงแรงงาน แล้วก็เบอร์ของกรมการจัดหางานนะครับสายด่วนก็คือ หนึ่งหกเก้าสี่ นะครับผมสามารถแจ้งได้เลยนะฮะไม่มีข้อยกเว้นนะครับท่านได้เอ่ยแล้วนะครับไม่มีข้อยกเว้นถ้าพบถ้าเจอสามารถที่จะโทรแจ้งได้เลยนะครับผม หนึ่งหกเก้าสี่ กดไปเลยครับนะฮะถ้าใครเจอนะฮะไม่มีข้อยกเว้นและมีโทษหนักด้วยนะทั้งผู้ประกอบการเองและก็คนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายนะฮะนายสมชายนะครับผมอธิบดีกรมการจัดหางานนี่ย้ำว่าแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนี่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต หรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิที่ได้รับการอนุญาตนะครับผมนะเออมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทและถูกส่งกลับประเทศต้นทาง รวมทั้งนะฮะไม่สามารถที่จะขอรับการทำงานต่อได้นะครับผมนะจนกว่าจะพ้นโทษในระยะเวลา สอง ปีเอาพูดง่ายๆนะปรับแล้วก็ผลักดันกลับนะครับผมแล้วก็แบ็คลิสต์อยู่ สอง ปี ไม่สามารถขอรับใบอนุญาตทำงานในประเทศไทยได้นะครับส่วนนายจ้างก็ไม่รอดนะฮะนายจ้างนี่หนักเลยนะครับผมบอกไว้เลยนี่คือต้นเหตุเลยฮะถ้านายจ้างไม่รับคนคือการจะรับคนเข้ามาเราต้องตรวจเอกสาร แต่ถ้าคุณเอามาทำงานโดยที่คนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายนะฮะมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ย้ำ หนึ่งแสน บาทต่อ หนึ่ง คนนะฮะถ้าตรงนั้นนะมี สิบ คนคุณอาจจะเสียเงินเกือบล้านได้นะครับผมนะต่างด้าวที่จ้างต่อต่างด้าวที่จ้าง หนึ่ง คนนะหากกระทำผิดซ้ำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับผมนะปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาท ถ้ายังเอาคนเดิมเข้ามายังเป็นการกระทำผิดซ้ำนะฮะเออต่างด้าวหนึ่งคนนะฮะต่อต่างด้าวหนึ่งคนนะฮะอืมถ้านายจ้างเนี่ยรู้ว่าทำผิดแล้วเนี่ยยังทำอีกเนี่ยโดนนะฮะต่อนายต่อต่างด้าวหนึ่งคนนะฮะและและที่สำคัญสถานประกอบการนั้นนะครับผมห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลา สาม ปี ไม่ว่าจะถูกกฎหมายผิดกฎหมาย สาม ปีนี้เนี่ยคุณไม่ได้แรงงานต่างด้าวเลย ยืนยันว่าหากพบการกระทำผิดนะครับกรมการจัดหางานจะดำเนินคดี โดยไม่มีข้อยกเว้นอันนี้อัปเดตวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับผมนะล่า